สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับ ก็จะพาไปสักการะพระแม่โสระพีกันนะครับคลิปนี้นะครับจะพาไปสักการะพระแม่โสระพีกันนะครับ ก็จะเดินไปสักการะพระแม่โสระพีกันนะตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับเดินไปนะครับมาสักการะนะครับ นี่นะครับก็จะพาไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปสักการะพระแม่โสระพีกันนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ ไปสักการะพระพรหมด้วยนะครับ นี่นะครับในตอนเช้าๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอ ให้รถไปก่อนนะครับให้รถไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะข้ามถนน นี่นะครับไปนะครับมาครับเตรียมไป สักการะนะครับพระพรหมนะครับ ไปสักการะพระพรหมนะครับแล้วก็ ไปสักการะพระแม่โสระพีนะครับ นะครับ นี่นะครับตอนนี้กำลังเดินไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นบ้านต้นฮักนะครับ สวยงามมากนะครับ พี่หมอหนุ่มครับ จะไปไหนเอ่ยเตรียมตัวไปไหนครับ เตรียมตัวนอนเหรอครับโอ้โหเตรียมตัวนอนนะครับนี่นะครับพี่หมอหนุ่มก็จะเตรียมตัวนอนอีกแล้วนะครับ นะครับนี่นะครับก็มา สักการะ พระพรหมกันก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ให้สักการะนะครับผม ก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมก็ต้นฮักกกอกก็ขอเชิญมาสักการะพระพรหมก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตตั้งขากล้องสักครู่นะครับเพื่อที่จะได้ สักการะได้ง่ายๆนะครับมือจะได้ไม่สั่นนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับอ่า เชิญสักการะพระพรหมได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับก่อนที่จะ สักการะพระแม่โสระพี กันนะครับ นี่นะครับก็ เชิญสักการะได้เลยนะครับ นะครับก็สักการะได้เลยนะครับผม ผมของงดใช้เสียงสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่ เอฟ ซี จะได้สักการะองค์พระ พระพรหมได้อย่างสะดวกนะครับผมถ้าเสียงเงียบไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับก็ สักการะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอฟ ซี นะครับนะครับอ่า สักการะเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับก็มา มาชม มาบรรยากาศรอบๆนะครับองค์พระแม่องค์พระพรหมก่อนนะครับนี่นะครับก็มีกระทั้งกระถางธูปนะครับมีทั้งกระถางธูปนะครับรวมถึงข้างหลังนี่ครับก็ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางหน้าปกนะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปปางหน้าปกนะครับ เอฟ ซี นะครับ อยู่ด้านหลังพระพรหมนะครับแล้วก็มีเครื่องสักการะนะครับต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น น้ำปานะนะครับหรือจะเป็นเขาเรียกว่า บายสีนะครับทั้งบายสีทั้งพวงมาลัยนะครับนี่นะครับนี่ที่อยู่หน้าพระพรหมนะครับ ทั้งบายสีทั้งพวงมาลัยมีทั้งล่มนะครับแล้วก็ บริเวณนี้นะครับ ก็ นี่ครับ ก็จะมีพระอยู่นะครับ นะครับมีทั้งพระต่างๆนะครับอยู่ อยู่บริเวณนี้นะครับด้านหลังพระพรหมนี่นะครับนี่นะครับนี่พระพรหมนะครับ แล้วก็ มี พระปางหน้าปกที่เป็นประธานอยู่ด้านหลังนี่นะครับเป็น พระ ขนาดย่อนะครับขนาดเล็กนะครับ นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ จะพามาดู นะครับ ตรงพระ แม่โสระพีกันนะครับนะครับ นี่นะครับก็มาชมบรรยากาศรอบๆของพระแม่โสระพีกันก่อนเลยนะครับก็คือ จะมีค้องนะครับจะมีค้องนะครับ นี่นะครับเป็นค้องชัยนะครับ เวลาบูชาพระแม่โสระพีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาตีฆ้องกันตรงนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ เพื่อให้เสียงนั้นดังไปถึงพระแม่โสระพีนะครับ นะครับจะได้ท่านจะได้รับรู้ว่าเรามาสักการะ ขอโชคขอลาภขอพรก็ขอจะได้สมความปรารถนานะครับ เมื่อได้สมความปรารถนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอฟ ซี ที่ขอพรแล้วได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในสิ่งที่ขอนะครับ ก็จะนำชุดมาถวายนะครับมา มาถวายนะครับ พระแม่โสระพีกันนะครับนี่นะครับ ก็เป็นชุดที่ เอฟ ซี นะครับ ที่ขอพรแล้วสำเร็จนะครับนี่นะครับ ขอพรแล้วสำเร็จนะครับ ก็นำมาถวายพระแม่นะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายชุดเลยนะครับ มีหลายชุดเลยนะครับ นี่นะครับ มีหลายชุดมากนะครับ นี่นะครับ มีทั้ง มีทั้ง ตรงข้างหลังนี้ก็มีนะครับ นี่ข้างหลังนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ ก็ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ทั้งองค์ปู่ปาริจิตนะครับ รวมถึงพระแม่โสระพีนะครับนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ขอ เมื่อขอแล้วก็ได้ส่งความปรารถนา ไปหลายท่านเลยนะครับนะครับ เอฟ ซี ที่มาขอก็ประสบความสำเร็จหลายท่านเลยนะครับ ก็ได้นำของสิ่งของเหล่านี้มา แก้บนนะครับ หรือนำมาถวายให้กับ พระแม่โสระพีด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ขอนี่นะครับ ก็ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะตั้ง ขากล้องนะครับ แคปนะ ซูมไปที่คาถาบูชาพระแม่โสระพีนะครับ เผื่อท่านใดต้องการแคปหน้าจอเก็บไว้บูชาพระแม่โสระพีนะครับ ครั้งต่อไปก็จะได้ ท่องคาถาได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับนะครับ เอฟ ซี เมื่อแคปหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะมาบูชา กันนะครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม อ่านะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็จะได้มาบูชาพระแม่โสระพีกันนะครับ พระแม่โสระพีนะครับ นี่นะครับอ่านะครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอฟ ซี อ่านะครับ นี่นะครับก็ มาบูชาพระแม่โสระพีกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เชิญมาสักการะพระแม่โสระพีได้เลยนะครับ นะครับนี่นะครับเชิญสักการะได้เลยนะครับ อืมนะครับผมก็ของดใช้เสียงสักครู่นะครับผม
เอาง่ายๆนะคะใส่บาตรเราใส่อะไรก็ได้นะคะที่เราคิดว่า เออมัน ทำให้เรามีความสุขด้วยนะคะ เช้านี้นะคะนั่งเที่ยวไป ไปนะคะ
เอฟ ซี สักการะองค์พระแม่โสระพีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนะเดี๋ยวผมก็จะมาตีฆ้องให้นะครับเพื่อที่จะ รับโชคเอาเอาฤกษ์เอาชัยนะครับนะครับจะได้มีฤกษ์มีชัยกันนะครับทำสิ่ง ต่างๆครับก็จะได้ประสบความสำเร็จนะครับผม นะครับขออนุญาตไปตีฆ้องนะครับ ตีของรับโชคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพา เดี๋ยวก็จะ พาไปชมบรรยากาศต่างๆรอบๆนะครับนะครับ นะครับผม คลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับนะครับแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับรวมถึงการดูโฆษณาให้ด้วยนะครับไม่ข้ามโฆษณากันครับรวมถึงการ ดูคลิปดูไลฟ์สดนะครับสักคนละสามนาทีนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็ดูคลิป สักคนละสองคลิปต่อวันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วยการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับและรวมถึงการ รวมถึงการ
ก็นั่งรถยนต์ไปไง
รวมถึงการนะครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไลท์แม็กชามาดิพีชกาแฟกกอกหรือ ลูทินแซดบายมั่งมีนะครับแล้วก็ รีอานะครับนะครับ เพื่อสนับสนุนเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของยูทูบเบอร์สายลุงป้านะครับแล้วก็ลุงป้าก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่บอกมานะครับแล้วก็ FC ท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้กล่าวมาก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ครับอ่านะครับก็ขอขอบคุณเป็นล่วงหน้าเลยนะครับที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ